สวัสดีครับ Seaman Life วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง เรื่องที่มี FC ถามมานะครับว่า สอบตั๋วยากไหมนะฮะ สอบตั๋วนี่หมายถึง ตั๋ว ใบ certificate ใบรับรอง เกี่ยวกับ ความสามารถนะฮะการเป็นนายท้ายเรือการเป็น oiler นะ ตอนนี้กำลังขับรถอยู่นะก็จะพูดไปขับรถไปแล้วกัน ก็คือในส่วนที่ว่าสอบตั๋วยากไหมเนี่ย ผมก็จะขอบอกไว้ก่อนว่าไม่ยาก ถามว่าทำไมถึงไม่ยาก ก็เพราะว่าก็เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่าง ตั๋ว 2/4 กับตั๋ว 3/4 นะครับของ กะลาสีที่จะสอบเป็นนายท้ายแล้วก็ของ e-boy ที่จะสอบเป็น oiler นะครับ ซึ่ง ก่อนที่น้องๆจะมาสอบน้องๆจะต้องทำ training อยู่แล้วเนาะ training record book อะ ที่จะต้องเอามายื่นในการสอบด้วยเนาะ ซึ่ง ในการเขียนอ่ะมันก็เขียนจากประสบการณ์การทำงานของน้องประมาณสัก พี่จำไม่ผิดก็จะประมาณสัก6 เดือนหรือ9 เดือนหรือยังไงนะก็ นั่นแหละ ในช่วงที่เราสอบ ในข้อสอบเนี่ยมันก็จะมี งานที่เราทำมานั่นแหละบนเรือที่เราจะต้องมาเขียนมาลงบันทึกไว้นั่นแหละ ตามแต่ละหน้าที่อ่ะ นะ มันจะมีหมดเลยเพราะว่า พี่เคยสอบมาก่อนตัว2/4อ่ะก็คือ มันตามตรงที่พี่เคยเขียน training record book ไว้เลยครับ นะแล้วก็ เวลาไปสอบอ่ะ เราต้องนึกตัวเองนะว่าที่ เรากำลัง เราเป็น AB หรือเราเป็น oiler นะ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราก็นั่งทำข้อสอบให้เราไม่รู้ว่ะ บางอย่างเราไม่รู้ว่า AB ข้อสอบเนี้ยมันเกี่ยวกับ AB มันเกี่ยวกับ oiler อย่างเงี้ยแล้วเรา ด้วยความที่ว่าเราเป็นกะลาสีหรือเป็น e-boy เนี่ยเฮ้ยเราไม่รู้ว่ะแต่เวลา ซึ่งมันจะทำให้ ทำข้อสอบได้ยากนะ ในการทำข้อสอบอะทริคง่ายๆเลยก็คือ พอเราไปนั่งทำเนี่ยปุ๊บ เราสะกดจิตตัวเองเลยบอกว่า เฮ้ย กูเป็น AB เว้ย แล้วก็นั่งทำเลย แล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ย ข้อสอบแต่ละข้อเนี้ย AB ต้องทำหน้าที่อะไรวะ ถือท้ายเนี่ย ซ้าย10ขวา10เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรตรง หางเสือตรงเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยคือเราต้องรู้ไงอย่าเป็นนายท้ายนะขอยกตัวอย่างที่นายท้ายแล้วกัน เพราะว่า เวลาที่เราขึ้นไป บนสะพานเนี่ย ช่วงเรือเข้าร่องเงี้ยแล้วเราไปขอก็ถือท้ายเงี้ยเราต้องจำนะ ส่วนใครที่วิ่งเรือสายในอ่ะ ก็จะลำบากหน่อยเพราะว่า ในข้อสอบอ่ะคือมันก็จะมีภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ การถือท้ายอะไร แต่ว่าถ้าใครเขียนไว้ในเล็กไอ แต่ถ้าใครเขียนไว้ใน Training Record Book อยู่แล้วอ่ะ มันก็จะง่ายขึ้นแล้วเราก็เอามาท่อง พยายามท่องอ่ะ แล้วยิ่งถ้าเราใช้ได้บ่อยๆนะจะ เวลามาสอบเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น ถัดมาเป็นตั๋วอัปเกรดนะ ตั๋ว AB 2/5 หรือ Oiler 3/5 ผมจะขอพูด ในส่วนของตั๋ว AB 2/5 นะ เพราะว่า Oiler 3/5 เนี่ยผมไม่รู้จริงๆ ก็คือมันเป็นตั๋วสลั่งนะทุกคน ซึ่งหมายความว่า ในเรือของบริษัทต่างประเทศนะที่ผมทำงานอยู่จาก เรือบริษัทของสิงคโปร์อ่ะ คือ ตอนนี้นะ AB ทุกคน ต้องมีตั๋ว 2/5 เพราะว่าตั๋ว 2/5 เนี่ยสามารถทำงานบนเด็กได้ ในต่างประเทศอ่ะ ตั๋ว 2/4 อ่ะเขาจะให้เราเข้าเวรเข้ายามอย่างเดียวนะ เขาไม่ได้ให้เรามาทำงานบนเด็กนะ อันนี้พูดถึงในต่างประเทศนะ แต่ของไทยก็อย่างที่เรารู้กันแหละ เพราะว่าตอนที่ผมไปทำงานอ่ะ อยู่ต่างประเทศอ่ะ อยู่บริษัทเรือต่างประเทศ ตั๋ว 2/4 นี่เขาก็ให้เข้าเวรอย่างเดียวแหละ สบายมากเลย แต่พอมีตั๋ว 2/5 แล้วอ่ะ คือเราก็ต้องทำงานบนเด็กได้ แล้วก็ วันใดวันหนึ่งเขาโปรโมทเราเป็นสลั่งเราก็ขึ้นได้เลย วิธีการสอบข้อสอบก็ จะคล้ายๆกับ จะมีบางข้อที่เหมือนกับ 2/4 มาแหละ แต่ว่า มันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นความเป็นสลั่งอะเนาะ ก็อย่างที่บอกว่าเวลาสอบก็คือให้นึกว่าตัวเองเป็นสลั่งนะ เพราะในข้อสอบอะเราก็จะรู้เลย ถ้าเป็นสลั่งสลั่งต้องทำแบบนี้ เราก็จะกาได้ง่าย แล้วสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ในข้อสอบอะ เวลาตอบคำถามเนี่ย อย่าตอบ ในสิ่งที่เราเคยทำบนเรือนะ ให้ตอบตามหลักวิชาการ นะมันก็จะช่วยได้ เพราะว่า ในข้อสอบอะเขาจะถามตามหลักวิชาการ นั่นแหละ เนี่ยครับก็ ไกด์ในการสอบตั๋วของ AB แล้วก็ Oiler ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับน้องๆที่ เตรียมตัวที่จะสอบ ก็หมั่นอ่านหนังสือหมั่นท่องเยอะๆนะ เพราะว่า บางทีอ่ะมันก็มีคำถามหลอกเราด้วยแหละ แต่เราเอาในส่วนของในตำแหน่งของเราให้ได้ให้เป๊ะอ่ะแค่นั้นเอง Training Record อะสำคัญนะ ใครที่สอบตั๋ว2/4เสร็จก็เก็บไว้นะ เพราะว่าตอน ที่เราจะสอบ2/5เนี่ย เราก็ต้องเอามาอ่าน เพิ่มเติมนะ อย่าทิ้งนะ เสร็จไม่ใช่ว่าได้ตั๋ว2/4แล้วโยน Training Record ไอ้ Training Record Book ทิ้งเลย เพราะว่าของผมนะผมยังเก็บไว้อยู่เลย เพราะบางทีก็ ถ้าเรา ส่วนตัวผมอะถ้าแบบว่ามีน้องๆที่สนิทรู้จักอะไรเงี้ย ถ้าเขามาถามแนวข้อสอบหรืออะไรเงี้ยผมก็จะ ยื่น training ให้เขาลองเอาไปอ่านดู เพราะว่าถ้าเขาอ่านเขาก็จะสอบได้ไง นะ โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้ ผมก็ขับรถอยู่นะก็ตาก็อาจจะไม่ได้มองกล้อง ถ้าน้องๆ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบาย